สวัสดีครับผมแสงทองผันธนชัยกุลนะครับประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวดนะครับตลาดประตูผานะครับเกิดขึ้นสืบเนื่องจากมีราษฎรเผ่าเมียนนะครับย้ายมาจากห้วยน้ำลิ้นใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ สืบทอดจากบรรพบุรุษในเรื่องสมุนไพรต่อมาปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ ได้อพยพมาอยู่บ้านขุนไม้หวดจึงนำภูมิปัญญาตรงนั้นนะครับมาใช้ครับในพื้นที่ชาวบ้านบางส่วนที่เป็นคนแก่คนเฒ่านะครับได้เล็งเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะขายได้นะฮะจุดเริ่มต้นนะครับเนาะก็เลยได้นำสมุนไพร มาขายโดยการปูเสื่อข้างตางซึ่งนำโดยตอนนั้นคือนางจานแซ่พานนะครับตอนนี้ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วต่อมาลูกหลานเปิดกระสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะฮะจนถนนหนทางดีขึ้นนะครับเนาะเลยทำให้เกิดร้านค้านักขึ้นนะฮะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผานะฮะได้เข้ามาจัดระเบียบเป็นโซนขายสมุนไพรโซนหนึ่งก็จะขายประเภทพืชผักปัจจุบันนี่ก็มีประมาณสี่สิบแผงนะฮะแผงประจำเนาะ
อ๋อขาย สาวปีครับ ก็ขายเครื่องเทศกับไปพวก ยาสมุนไพรเนาะ กับไอ้ขวดยาดองนะครับน้ำผึ้งก็มีครับวันนี้ก็แย่ครับ <laughs> ติดโควิดเนาะ
ในส่วนของของสดจะอยู่โซนแถมโซนหนึ่งนะฮะที่จะเป็นพวก กล้วยพวกสมุนไพรที่ที่ช้ำเขาช้ำมาครับ
เป็นสิบปลายปีแล้วเช้าแล้ว ได้ประมาณสี่ห้าร้อยก่อนนะ เจ้าบ่เดียวบ่ได้แล้ว
โซนประเภทขายสมุนไพรแห้งเนาะเป็นของแห้งมันจะอยู่อยู่อยู่โซนหนึ่งนะฮะแต่แถมโซนหนึ่งจะเป็นพวกผัก เห็ดนะตามฤดูกาลสมุนไพรของ ที่นี่นะครับ จะจะเป็นสมุนไพรที่ หาหาที่อื่นแทบจะบ่ค่อยมีนะครับมันเป็น พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งลูกค้าได้ได้ซื้อไปเนาะ แล้วก็บิ๊กมาซื้อบางที ก็สั่งไปทางออนไลน์นะครับเนาะเขาก็ ทางเพจก็จะได้จัดส่งไปนะฮะก็ขอเชิญชวนนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางครับผ่านทางลำปางมาพะเยานะครับตลาดประตูผาอยู่ติดถนนพหลโยธินเลยนะครับห่างจากตัวเมืองลำปางประมาณห้าสิบกิโลมีทุกอย่างนะครับสมุนไพรของป่านะครับเห็ดทุกอย่างนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาแอลมาที่นะครับโดยเฉพาะจะมากราบสักการะนะครับท่านเจ้าพ่อประตูผานะครับเป็นเป็นที่เคารพนับถือของ พี่น้องทางอำเภองาวแล้วก็จังหวัดลำปางนะครับขอขอเชิญชวนทุกท่านครับ